สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ มาฮอดแล้วเด้อนี่เบิ่งเด้อปู่ชูชกนะครับ เหลือผู้เดียวนะครับ แสนบัณฑิตเหง้าใหญ่ทอมเหง้าใหญ่ทมตาเทียมตาเท่านะครับ ตาถอนครับตาถอนใส่แว่นดำตลอดเลย นึกว่าไอ้ดาราไอ้จากไอ้ฮอลลีวูดพี่น้องเลย ปู่นะครับ ปู่ ว่าสิได้โทรมาบ่รับพี่น้องเลย อันนี้ย่านะครับ นี่คน พยัคฆ์คนพยัคฆ์ ยิ่งคือเสือ ซื้อไส้กรอกมาให้กินครับนี่ คุ้มให้กินนะครับ อันนั้นน้องสาวนะครับพวมไปซื้อหมูมาเมื่อกี้นี่อย่าใส่เกลือด้วยน้อง บอเพื่อเสียไอเห็นน้ำตก น้องสาวนะครับคุณพวมย่าง มันเป็นโซเฟอร์ให้ไปมันโอ้ย่ารถเอาไปกินอยู่เมื่อกี้นี่
ขี่รถอันบ่ไปพ่วง
เฮ้ยขี่รถพ่วงหมดเลยเนาะธรรมดาที่ไหน
ขี่รถโก้บ่ได้ขี่รถเจ้าของ
ปู่นะครับนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดฝ่าย
แห้งหอนๆว่าติ
เพิ่นผูกรถให้ โดนๆได้มาว่าสิโทรมาด่ามาว่าสิด่าพี่น้องมาฮอดใจอ่อนพี่น้องเลย โทรศัพท์ก็เป็นหนี้รายวันหมดจ้างยังเลยบ่ใส่แว่นดำตลอดนะครับขาเดียวนะครับเสื้อผูกหัดหลังเซ้ยอย่างวะ เขาว่าขั้นอยากเห็นปู่ถอนเบิ่งลุงเดือนแล้วก็แล้วอยู่พุ่นเขาว่า
เออคืออยู่ เดือนอยู่บ่ว่า
<laughs> คือกันแล้ว ลุงเดือนเราเศร้ากินเหล้ากินเบียร์แล้วคุณมือนี่ ปู่เพิ่นสิไปผูกรถให้นะครับทางพุ่นละ คาถามีกระเป๋าลงเอาทิมซะ
เออ
เอาถ้วยข้าวมาให้แม่
เอาถ้วยข้าวมาให้แม่หน่อยจุ๋ม
อยู่หั่นน่ะ
ย่างน้ำหลังปู่นะครับ ซูซกไอ้สะแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แว่นเสือกมัดทั้งยางพร้อมพี่น้องเลย ทั้งเสือกไนล่อนโอ้ย โคตรโพ โคตรโพหมกโมกแตง ป้าอ๋อยอาแดงเด้อเข้ามาฮอดแล้วเด้อนี่สามจุกนี่สามจุกนี่ ก็เอามานะครับเอาเข้ามาให้หน้านะครับ เหลือผู้เดียวนะครับแสนบัณฑิต ซุ่มเงาซุ่มเงาพี่น้องเลย ครับอยู่บนรถนะ เอาเปิดเลยเปิดเลยนี่ละผูกบ่อนพวงมาลัยเนี่ย ให้เพื่อนมาผูกข้ามผูกคูณให้นะครับ เอาเข้าไปนั่งเบื้องนั่งเบื้องถอดเกิบเนี้ยเหยียบขี้ตม เหยียบนั่นเหยียบบันไดนะขึ้น นั่นละ ย่านตกบ่เว้นอย่างดอก
โอ้ยแห้งฮ้อน
ฮ้อนกับยามมันเย็นกับสิมีแล้วเนาะ
โอ้ย
ว่าสิมายืมเงินใส่นี่เลยนี่ เหลือเวลาบันไดดอกอีก3 ปีก็ไล่ปีละหมื่นไอเดือนละ14,000 14,000 ให้ปู่เพิ่นผูกให้นะครับ โอ้ย หลานชายมาทั้งทีเพิ่นเนาะ มัดเป็นปุ้มเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มัดแน่นๆ มัดดีๆ อย่าสั่นติล่ะ เอา
อยู่ให้ดีมีแฮง ไปดีมาดี
เออ ร่ำๆ รวยๆ
ไม่ทำไร
กดแต่
แต่ว่าอย่ากินเหล้าเมา
กดอย่างนี้ อีก เออ นั่นคำคูณนะครับ ปู่เพิ่นผูกให้นะครับ ลงดีๆ ได้นะครับ สภาพเด้อ ซุมอ้าย ซุมเอื้อย ซุมอานะ ไอ้ซุมน้องนะครับ เบิ่งสภาพ คุยกันได้เฮา เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ
มา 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 บักนี่มา
ผู้ใดก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ ยากนำการกินการอยู่การไปการมาเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็มาซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยกันมาเฮ็ดตูบ หาเสา หาสังกะสี หาเมทัลชีทมาลง หาอิฐมากองให้เพิ่นก่อเองนะครับ ค่อยคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังใดซั่นทิ่มบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย สิทิ่มก็เสียดาย สิบายก็ขี้เดียดเพิ่นว่า คือกันกับผู้ข้าล่ะ บ่เลาะ บ่ไปก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง น้องสาวนะครับ น้องสาวกำลังสิย่างหมู ไปซื้อหมูมาจากตลาดเมื่อกี้ คอหมูว่าซั่น คอคือมันเนาะพี่น้องเอ้ย
มันคักๆ บ่มีคอเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ ย่างเบิดตอนเลยน้อง
เดี๋ยวแพ้กัน
มันสิสุก มันสิสุก
เจ้านั่นล่ะสิบ่สุก
<laughs> นะครับ เมื่อมาเห็นสภาพไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ แล้วสิว่าเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปว่าบ่ถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งนะครับ ผมบ่อายเด้อพี่น้อง ผมบ่อาย เออ เพราะว่าผมก็จน ญาติก็จน ก็ต่างคนต่างหานะครับ
จนมานี่
ปั๊บกำปองนะครับ ปู่ชูชกสระแก้วเฮา เอาครับ ขอบคุณนะครับ จากเลาะทั่วไทยไปทั่วทีป หาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ออกแต่เช้า บ่ายจังฮอด พิมพ์ผิดพี่น้องเอ้ย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ